ติดตามเข้าสู่ channel โจปลื้มคราวนี้เราก็จะไปปารีสค่ะ Bonjour Paris ทริปนี้ก็คือจุกๆเลย A whole new world โคคาเดโคมันมันก็ได้ประมาณเนี้ยใครมีทัดได้บ้างอยากเจอลิซ่า เราคลาดกันตลอดเขาไม่ชอบ feeling เนี้ย สู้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  เราจะรอดปลอดภัยเชียพี่แพทหมื่นหกเสียค่าโง่แล้วหนึ่ง J'aime Paris beaucoup แปลว่า I love Paris so much ตื่นเต้นไหมคะกับทริปทริปนี้
เครียดค่ะไปออกเออแล้วมันเครียด
นางร้องไห้ก่อนมาเว้ยร้องหนักมากด้วยร้องแบบแบะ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 ปื้มงงเฮ้ยไปเที่ยวปื้มมัน desperate ขนาดนั้นเลยเหรอวะปื้มต้องพิจารณาตัวเองใหม่นะไม่ต้องกลัวค่ะคราวนี้ปื้มมีมี plan อะไรของปื้มอยู่ในกระเป๋า ขอแค่ว่าทริปนี้เราสองคนรอดปลอดภัยจากโจรเป็นพอ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะในการมาสนามบินครั้งนี้ก็ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ครอบคลุม เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
พาสปอร์ตพร้อมวีซ่านะคะแล้วก็ตัววัคซีนที่เราแบบ fully vaccinate แล้ว
ใครที่ fully vaccinate แล้วอ่ะก็สามารถที่จะท่องเที่ยวได้นะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ fully vaccinate เนี่ยก็จะต้องมีเหตุผลในการที่จะไปเฮ้ยเราลืมบอกคนทุกคนเลยว่าเราจะไปไหนบ้าง
อ๋อทริปนี้นะคะเราก็จะไปฝรั่งเศสเราก็จะไปปารีสกับไปนีสแล้วก็ไป
สวิต
เออสวิตก็จะไปหลายเมืองหน่อยแล้วก็มีไป
แล้วก็จะไปอิตาลีด้วย
ใช่แต่ว่าจะไปเมืองไหนต้องรอดูนะคะ
ใช่ดังนั้นคลิปนี้ก็คือจุกๆเลยตื่นเต้นอะรู้สึกตื่นเต้นกว่าตอนที่ไปอเมริกาอีกอะอเมริกาคือปื้มรู้สึกว่าเหมือนแบบปื้มมีญาติอยู่ที่นั่นไงแต่อันนี้มันเป็นเหมือนการเที่ยวปื้มกับพี่แพทสองคนจริงๆอะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อเครื่องที่ดูไบนะคะกรุงเทพไปดูไบหกชั่วโมงดูไบไปฝรั่งเศสอีกหกชั่วโมงทั้งหมดสิบสองชั่วโมงทรานสิตอีกสามชั่วโมงนะคะก็โอเค พอเราผ่านไอ้ไฟสิบแปดชั่วโมงมาได้เราโอเคหมดอะปกติเวลาถ้าเกิดได้กระเป๋าอะไรเงี้ยมาก็จะเฉยๆแต่พอมันเป็นบูการีก็รู้สึกว่าแบบ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สนามบินที่ดูไบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยมาก เพิ่งเคยขึ้นเครื่องบินที่มีสองชั้น รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนในหนังเลยอ่ะ นี่อ้วกเป็นครั้งที่สามแล้วพี่แพท สู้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  เครื่องขึ้นอ้วกลงเครื่องอ้วกอันเนี้ยขึ้นเครื่องอ้วกเดี๋ยวขาลงอ้วกสู้ต่อไปทาเคชิ โอเค ผ่านตมมาแล้วนะคะ ถาม basic แหละว่าอยู่กี่วันอะไรยังไงเนาะ
แล้วก็ขอดูใบวัคซีนการ์ด
ก็ถือว่าถามไม่เยอะเลย พวกใบอะไรต่างๆ เอกสารต่างๆ ก็ไม่ขอดู นี่คือที่ที่เราจะมา buy SIM card นะคะที่ airport นะ อยู่ที่ชั้นสองนะ ต้องออกมาก่อนนะคะ จาก immigration และทุกอย่าง โอเค ก็ซื้อเน็ตของ Orange นะคะ หรือ Orange ยี่สิบ กิกนะ ใช้ได้ สอง อาทิตย์ แต่ถ้าเกิดไม่พอเราก็ top up แต่ต้อง top up only ในที่ปารีสเท่านั้นก่อนที่จะไปประเทศอื่นๆใน อี ยู country นะ สองคนก็ตกราวๆ แปดสิบ ยูโร ที่นี่เปิดแล้วค่ะทุกคน คือเราไม่ต้องใส่แมสก็ได้ ถ้าเกิดเราไป subway อย่างเงี้ย ก็คือต้องใส่ แต่ถ้าเกิดในชีวิตประจำวันอะที่เนี่ยเขาแทบไม่ใส่แมสกันเลย วันนี้ก็คือหยิบอะไรได้ก็ใส่ใส่ไปก่อน เพราะว่านี้ก็ไม่ใช่การถ่ายรูปป้าเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวกัน นางเคยทำเมื่อนานมาแล้ว แบกมาจากไทยเป็นยังไง มันหมดอายุแล้วพี่แพท โอเค วิธีซื้อนะคะ ก็เลื่อนงี้ตึก English don't have แล้วก็นี้เราก็เลือกเป็นห้าวัน
เอาแค่โซนในเมือง
Full fare เราก็เอาสองคน ห้าวัน พันห้าร้อย บาท ตอนนี้นะคะเราก็เลยจะพาไป spot แรกของ Emily in Paris ละกัน แต่ว่าเดี๋ยวปื้มจะทำคลิปแยก จะได้มาเก็บ spot ให้ครบ ร้านที่เราจะไปนั่งรอทานข้าวตอนเย็นนะคะ ก็คือ cafe de flore เดี๋ยวขออยู่นี่สักสองสาม week ภาษาฝรั่งเศสก็คงดีขึ้น สอน vocab หน่อยไหมพี่แฮท
ใช่
Bonjour Bonjour คือสวัสดี แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบความ informal หน่อย ก็จะแบบ salut salut ก็แบบ hi แต่ถ้า coucou ก็คือเหมือนแบบว่าต้องสนิทกันถึงจะใช้คำนี้ได้
เขาบอกว่าเป็นช็อกโกแลตที่ดีที่สุดในฝรั่งเศสเลย
เวลามานั่งตามร้านอาหารอะใบวัคซีนก็คือสำคัญมากๆ คือมาที่เนี่ยเดี๋ยวจะพยายามอ่านภาษาฝรั่งเศสนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะต้อง practice ในสิ่งที่พ่อแบบเคยส่งเราไปร่ำเรียนหนังสือ อันนั้นก็คือ cafe de flore แล้วก็อันนี้ก็คือ
เลอเคอค่าเดอคองเดอคอต
อ่ะไม่ดิ Le Carré de l'Entrecôte ใช่ปะ
ลองเดอคอต
พอเหอะสักอย่างมันมันก็ได้ประมาณเนี้ย
สรุปออกเสียงว่า
Le relais de l'entrecôte.
ก็ตอนแรกโทรมาจะจองใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกว่า walk in มาได้เลย ร้านจะเปิดตอนหกโมงสี่สิบห้า แต่ว่าตอนนี้ร้านเขาปิด คือร้านที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาชอบเปิดครึ่งวัน แล้วก็ปิดตอนกลางวัน แล้วก็มาเปิดอีกทีตอนเย็น ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ฝรั่งเศสนะคะ มาทุกคนก็ต้องเตือนอยู่แล้วแหละ เรื่องกระเป๋า เรื่องขโมย ทุกอย่างก็คือต้องมีสติ อย่าเข้าใกล้ใคร ไม่พยายามพกอะไรของมีค่านะคะ กระเป๋าก็พยายามเลือกอันที่แบบเปิดยาก เราจะรอดปลอดภัย สาธุ Vocab ต่อไป Merci beaucoup แปลว่า thank you very much แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ thank you เฉยๆก็เป็น merci แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะแบบว่า bonsoir bonne journée อะไรอย่างเงี้ย
Bon appétit.
Bon appétit ถ้าเกิดเรียกเช็คบิลใช่ไหม แล้วก็พูดว่า l'addition s'il vous plaît ที่นี่ก็คือไม่ว่าทำอะไรเขาก็จะตรวจเอ่อวัคซีนตลอดนะคะ ทุกครั้งทุกที่เป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นหายไม่ได้เลย พี่แพทก็คืออยากมากินร้านนี้มากๆ ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านขายแต่เนื้อนะคะ คือโอเคปื้มรู้แหละว่าปื้มไม่ทานเนื้อปื้มรู้ แต่ว่าปื้มมาเที่ยวแล้วว่าปื้มว่าเจ้าแม่ปื้มเข้าใจ มาแล้วเนื้อของเรานะคะ พี่แพทถ่ายเขาก่อนเพราะว่าเขาอยากหั่นให้ทุกคนดูว่าเนื้อมันเป็นยังไง เอามันหั่นมาแล้วว่ะ
อ่ะชิมดิ
คือเรื่องของเนื้อเนี่ยไม่ทราบเพราะว่ากินเนื้อไม่ค่อยได้เยอะฮะแต่ว่าเนื้อมันนุ่มมากอ่ะคือเรียกได้ว่าฟันน้ำนมเคี้ยวก็ขาดอ่ะอืมแล้วก็ซอสก็คือดีมากไม่เลี่ยนปื้มว่าน้ำซอสเขาอร่อยอ่ะ
กี่คะแนนคะ
เฮ้ยปื้มให้สิบอร่อยมากอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อยมากอืมถ้าเกิดอยากกินเนื้ออีกก็สั่งเพิ่มได้เขามาเติมให้อยากกินเฟรนช์ฟรายเพิ่มเขาก็มาเติมให้ค่าอาหารนะคะก็ประมาณหกสิบยูโรก็ประมาณเท่าไหร่นะ สองพันสี่ร้อย บาท หกสี่ ยี่สิบสี่ ใช่เหรอ
หนาว
ไม่ใช่ยี่สิบแปดเหรอวะเดี๋ยวเราจะเดินไปรูฟนะคะเพราะว่า
โอ้โห วันนี้ขอพักได้ไหมพรุ่งนี้ได้ไหมจะอ้วกอ่ะ
อ้าว เออก็ได้จบ
มันเหมือนกับท้องมัน
จบวันละ
<laughs> โทษทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มใหม่นะขอไปรีบูตร่างกายก่อน
รู้ป่าวว่าอยู่บนเครื่องพี่แพทคืออ้วกมากกว่าห้ารอบอะทุกคนปื้มคือหันไปปื้มก็แบบเออถุงอ้วกพอไหมเนี่ยก็เข้าใจได้สมัยก่อนเราอ๋อแบบว่าตื่นหกโมงจนถึงสี่ห้าทุ่มตื่นมาหกโมงของทุกๆวันอย่างเงี้ยสิบกว่าวันก็คือทำได้ไงแต่พอเราเอจขึ้นเราแก่ขึ้นเราก็แบบว่าเส้นเอ็นร้อยไหวที่
เหนื่อยมาก
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก ที่ต้นขาด้านซ้ายมันก็ไม่ไหวไงมันก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องกลับไปพักผ่อนไปกลับไปพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะคะ วันนี้จะพาไปถ่ายรูปกับหอไอเฟลนะคะ เป็น spot ที่ถ้าใครเป็นนักท่องเที่ยวเราต้องมาเก็บให้ครบ เดี๋ยวไปดูกันว่า spot ที่ปื้มเลือกมานะคะ จะสวยและหาทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปที่แรกกันเลย spot แรกที่ปื้มพามานะคะก็คือโคคาเดโค
อะไรติดคอ อะไรติดคอคะ อันนี้ขอถามหน่อยค่ะ
ขอขอโทษค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอ่านถูกอ่านผิดแต่ว่าอ่านอย่างเงี้ยแหละ คือมันจะมีมุมตรงนั้นใช่ปะที่ปื้มบอกที่เป็นลานแล้วก็มุมตรงนี้ แล้วก็มุมตรงนั้น
เฮ้ยตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ
ทุกคนทุกคนสอนพูดอีกหนึ่งประโยคก็คือ J'aime Paris beaucoup. Paris in French en français อ่ะ c'est Paris Paris J'aime Paris beaucoup แปลว่า I love Paris so much. นี่ Avenue de Camoën จะอยู่ตรงนั้น แล้วก็ถ่ายย้อนกลับมาเห็นหอไอเฟล อยู่แถวแถวโทคาโร่นะคะ
เดินมาตรงนี้เดินมาตึ๊ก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 ข้ามถนนมา
แล้วก็จะเจอเลย ตรงนี้เอ่อ Je veux euh, orange, toast au pain brioché and Benny mix sauce tomate and pesto.
บะหมู
Okay.
Merci. Thank you.
รสชาติเป็นไง เปรี้ยว มันแบบ จะเช็คบิลอะสอนไว้ว่าไงเมื่อวานอะคำศัพท์อะทวนนี้จำได้ไหมจำได้ไหมเมื่อกี้ถามเขามาว่าปื้มอ่านถูกไหม คืออ่านว่ากาแคกาแคมันยากอะแต่ว่าเขาบอกสำเนียงได้อยู่ได้อยู่ ก็เลยปะเดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายรูปต่อค่ะ ไป เนี่ยค่ะ ก็คือมุมสะพานที่ปื้มจะพามาหาทำนะคะ เธอมุมเนี้ยมันสวยมาก มันดูเหมือนแบบว่าเฮ้ยฉันก็แบบเป็นคนฉีกท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตรูปนะคะ รัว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 เลยว่ามุมนี้เขาถ่ายรูปสวยแค่ไหน
ไหนขอลองกล้องหน้าได้ไหมคะ
อะไรคะอ่าอ่าอะไรวะอะไรอะ
มุมนี้แสงดีไง
อ๋อ มุมนี้แสงดี เออ ต้องถ่ายเยอะๆว่ะใครที่อยากได้มุมอีกมุมหนึ่งนะ ก็แนะนำมาตรงนี้ปื้มว่าเป็นสปอตที่น่ารักมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนไม่มีคนเลย
พอต่อไปจะเป็นตรงเขียวๆเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้จากตรงนี้เดินไม่ไกลเพราะตรงนี้คือฝั่งเดียวกับหอไอเฟล
อือฮะ เฮ้ย ขอภาษาฝรั่งเศสได้ปะ
ทูแอร์เฟล
คือแบบตลกมากอ่ะ คือก่อนมาที่เนี่ยพ่อเพิ่งก็บอกว่าแพทไม่ต้องกลัวหรอกปื้มอ่ะเขาเคยไปเรียน เขาพูดได้แบบ พ่อความมั่นใจมาจากไหนวะปื้มพูดได้วะ
พ่อไหนพ่อปื้มเหรอ
เออปื้มพูดได้แต่ Salut comment ça va เออ merci et vous คือพูดได้แค่นั้นนะอ่านชื่อเมนูได้แบบไม่ค่อยคล่องอ่ะ เฮ้ยแต่แต่ก่อนนะเวลาครูเรียกนัดดา เฮ้ยนัดดาคืออ่านห้องนะเว้ย พี่แพทอ่านคล่องปะเวลาครูให้อ่าน
แพทได้เกรดสี่อะปื้มวิชาเนี้ย แพทเรียนฝรั่งเศสแพทได้เกียรตินิยมอันดับสองอะปื้ม
โอ้ยมันน่ามาก
Bonjour ça va
<laughs> มุมต่อไปนะคะ เรียกว่า Champ de Mars Champ de Mars โหทางเข้าคนเยอะมาก คนเยอะมาก ต้องกอดกระเป๋า กำลังเซ็งกำลังนอยอยู่ว่า ปื้มน่าจะไป airport อะปื้มน่าจะไปปื้มอยากเจอลิซ่า พี่แพทก็บอกว่าปื้มโง่ ที่ปื้มไม่ไปปื้มก็แบบใช่ปื้มโง่ เอาเหอะ ปะ run ทริปเราต่อ ไม่เล่น เล่นอะไรอะ อ๋ออ๋อ sorry โอ้ไม่เป็นไร ไม่คือเมื่อกี้พี่แพทไปเล่นเกมเว้ย แล้วพี่แพทให้เขาไปสี่สี่ร้อยยูโร สุดท้ายแล้วพี่แพทแพ้ แล้วพี่แพทก็ โดนเอาเงินไป เชี่ยพี่แพทหมื่นหกแม่ง
ปื้มช่างมันเถอะช่างมันไม่เป็นไร ไปได้รู้
เขาไม่ชอบ feeling เนี้ย
โอ้โหมาเที่ยวช่างมันเถอะ เงินเขาเอง
เขารู้แต่แบบเขาก็ไม่อยากให้พี่แพทโดนแบบอย่างงี้เป้าวะ เข้าใจปะคือความเป็นจริงแล้วอะตอนแรกอะมุมหอไอเฟลตรงเนี้ยคุยกันแล้วว่าเอ้ยเราต้องระวังตัวนะ เราจะต้องห้ามเข้าใกล้ใครนะ เราจะต้องไม่มีใครมาเข้าใกล้ ซึ่งมันไม่มีนะ มันไม่มี แล้วก็แบบว่ากอดกระเป๋า แล้วก็พยายามแบบของที่ตัวคือล้วงไม่ได้ เงินสดก็เอามาน้อย ทุกอย่างก็คือแบบพยายามปลอดภัยที่สุดใช่ปะ แต่กลับกลายเป็นว่าเราอะไปหาเขาเองอะ เหมือนเหมือนแม่งมีหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าเราจะเดินไปหาเขาเองหรือเขาเดินมาหาเราเองคือแบบ เสียค่าโง่แล้วหนึ่ง
เฮ้ยงงมากกูไปที่ไหนกูซวยตลอด
ไอ้เหี้ยกูงงมาก มันเป็นเรื่องเดิมๆที่เราเจอกันแบบประมาณร้อยรอบ แล้วก็คิดว่าเราจะฉลาด แต่ก็แบบ แบบเจออีกแล้วอะ พี่แพทเล่าเหตุการณ์ให้ฟังสิ
คือมันจะเป็นพวกเดียวกันหมดเลยก็ <laughs> คือแบบว่ามันจะเป็นเหมือนกับเขาเล่นมายากลที่เป็นแบบเหมือนแบบไกฝากระป๋องสามอันแล้วมีลูกบอลจะมีคนนึงที่เป็นคนโชว์ให้ดูแล้วก็จะมีผู้ชายคนนึงทำเหมือนแบบเดาเดาแบบเอ้ยไม่เห็นยากเลยเดาเล่นแล้วเขาก็จะได้นั่นแหละ
คือมันจะมีสองคนที่ได้พอแล้วไงต่อ แล้วพี่แพท
นั่นแหละแพทก็เลยเออเขาก็บอกเออ you ลองเล่นดิอะไรเงี้ยอ่ะก็เล่นร้อยยูโรนะเล่นเสร็จก็คือเสียเสียเสร็จสักพักเรามีอีกคนนึงมาบิว you เล่นอีกเนี่ยชัวร์ you ได้แน่ๆแบบพอเราเสียปั๊บมันก็แยกวงหมดเลยพอแยกวงปั๊บก็คือรู้เลยว่าเป็นพวกเดียวกันก็คือเสียไปทั้งหมดรอบแรกร้อยหนึ่งรอบสองอีกสามร้อยคิดว่าทีมนี้จะไม่โดนแล้วก็คือโดน
คือเราแม่งสลายโตเร็วสัตว์ ก็คือแบบสมมติว่าแม่งได้สี่ร้อยจากพี่แพทแล้วใช่ปะมันเอาสี่ร้อยแล้วมันก็รวบเงินที่มันมีอยู่อะเอาไว้ในกระเป๋าผู้หญิงเว้ยปื้มเห็น ตอนแรกปื้มกะจะแย่งเลย แต่ปื้มก็กลัวว่าแม่งแบบไม่โอเค get feel ป่ะมันไม่น่ารักอะก็เลยเออก็ได้วะช่างแม่ง
นั่นแหละ
อืม ก็เรื่องมันก็ประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาไปมุมหอไอเฟลต่อ ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไร
เสียดายตังค์ไหม เสียดายตังค์ไหม
เสียดาย เสียดายตังค์เพราะว่า เงินทองหายากนะหนูจง
เอาจริงก็คือน่าอายมากเลยถ้าจะไปเล่าให้ใครฟังว่าแบบเสียด้วยตัวเองอันนี้มันคือแบบมันไม่ได้โดนล้วงไงมันคือเสียด้วยตัวเองก็คือรู้สึกว่า
ใช่ใช่ แบบ กูโง่เอง
อายนิดนึง
เนี่ยปื้มเป็นตัวเหยื่อให้แล้วกันนะปื้มเชื่อว่าทุกคนจะได้ไม่โดนแบบปื้มอีกแต่อย่ามาด่าปื้มโง่อีกนะ <laughs> ปื้มรู้ อันนี้รู้ตัว
ขอร้องนะคะว่าอย่าด่าซ้ำนะ
อันนี้รู้ตัวอย่าด่ากันนะ อย่าด่าซ้ำนะคะ
เพราะว่าแค่นี้ก็รู้ตัวเองว่าโง่แล้ว
เราโง่แล้ว อย่าด่าซ้ำซากนะเขาขอร้องสามอาทิตย์ภาวนาเนี่ยนะคะภาวนาอธิษฐานให้พวกเราด้วย
ไม่มีเงินให้เปลี่ยนเรื่องกันดีกว่ามาหาถ่ายรูป
จุดต่อไปที่เรามานะคะก็คือชอมเดอมาสนะคะ ตรงนี้ชอมเดอมา
นี่สวยมาก คือมุมเนี้ยไม่เคยแพทย์ไม่เคยมานะปื้ม
ปื้มไม่เคยมาแต่คือแบบว่า หญ้านี่คือใครไปฝนให้ปื้มได้ไหมฝนให้มันดูแบบว่า perfect ได้ไหม
เสียดายตรงนี้นิดนึงเนี่ยมันมีเอ่ออะไร
retouch ได้ไหมใคร retouch ได้บ้างได้ไหม
โครง
ขอหญ้าเขียว แล้วก็อันนั้น retouch ให้ด้วย
อ่าอ่า แช่
ส่งมาให้ทันทันทางอตกนะ <laughs> อยากได้อยากได้ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันค่ะ ต่อไปที่ปื้มจะมาให้หาทำนะคะ ก็คือ Septième Avenue ค่ะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะมีความ Dumbo Street นิดนึง ความจริงมันก็มีหลาย spot นะคะ แล้วแต่ว่าทุกคนจะ collect ตรงไหน นี่ก็ collect มุมหอไอเฟลมาให้คร่าวๆเนาะหวังว่าจะชอบกัน เดี๋ยววันนี้นะคะก็เดี๋ยวหาอะไรกินแถวบ้าน แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านอาบน้ำนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่นะคะ เชื่อว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้แน่นอน คือเราคลาดกันนิดเดียวกับลิซ่ารู้ป่ะเมื่อวานปื้มไป cafe de flore ใช่ไหม แล้ววันนี้เขาก็ไป เธอเข้าใจความรู้สึกป่ะเหมือนแบบว่าเราคลาดกันตลอด มันเศร้า ร้านนั้นเหรอ
เออเอาปะ
เอาเอาเอา
น่ากินกว่าเนาะ
เอาสรุปเรากินร้านนี้ละจบ
แต่ตะเกียบแพทย์อะนั่ง search ในแบบเหมือนที่อเมริกาเขาจะ search Yelp ใช่ปะแต่แพทย์จะลอง search แล้วที่นี่เขาไม่ค่อยฮอตฮิตเท่าไหร่ซึ่ง
ใช่มันไม่ค่อยมีคนรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบว่าก็เลยต้องเสาะหา
ใช่ ไปไปหาเฟซเองไหมส่งของกลับบ้าน
ได้เดี๋ยวไว้ค่อย
มันจะปิดแล้วเนาะ
ก็ไปกินก่อนหิว
เอาอีกแล้ววันนี้จะไปรับลิซ่าลิซ่ามาปึ้มก็แบบ ไม่ยอมไปเพราะว่าหิว
เชี่ยถ้าเกิดตกลงไปอะแกต้องไปถามเว้ยมันเก๋ ไปตามรอยแบบว่าเงาพี่จีซูเจ๋ง feeling good มากเลยทุกคน มาก สวยมาก สวยมาก การเจอลิซ่าเป็นเหตุ จะร้องไห้แบบได้เจออะไรอย่างเงี้ย นายนายทำไมไม่ให้ลิซ่ากอดวะ โดนขโมงขโมยหรืออะไร คือมันทดแทนไปหมดแล้วกับวันเนี้ย